สวัสดีค่ะ มา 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 ช่วยกันเก็บเห็ด ไม่ตัดละ ไม่ตัดละ เอาไปตัดที่บ้าน เอาไปตัดที่บ้าน ครั้งแรกว่าจะเอาหั่นไว้ตรงนี้หน่อยวะ เนี่ยมันมีแต่ดอกอ่อนๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกเล็กๆอะดอกอ่อนๆค่ะ อืม ดอกเล็กๆดอกอ่อนๆทั้งนั้นค่ะ ยายจะเดินมาเอากล้อง นู่นทางนู้นก็มี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอา เดี๋ยวไปเอาตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ยายเห็นอยู่ตรงไหนไม่รู้ มีเยอะแยะค่ะเห็ด แต่ไม่รู้เห็ดอะไร มีเยอะแยะ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร ยายก็กินอยู่สองสามเห็ดนะคะ กินแต่ก็กินไม่ได้เยอะ เนี่ย รากมันเล็กอะ ยายไม่ชอบอะ ยายอยากได้รากใหญ่ๆ เอาไปทำ นั่น เอาไปทำแหนม เอาไป นั่น เยอะค่ะ มีป่าเห็ดนะคะเนี่ย ป่าเห็ด ป่าเห็ดทั้งนั้นนะคะ มาเก็บเห็ดกันค่ะ สารพัดเห็ด เดี๋ยวยายค่อยไปตัดเอาเก็บขยะทิ้งนะคะ มันไม่ใช่ขยะอะไรหรอก มันขยะ เอ่อ อันนี้มันค่ะ มาแล้ว อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ไง จะไปเอากล้องมาดันไปเอาถุงมาอีกยาย นี่ค่ะ เนี่ยดึงมันก็มันก็จะมีหญ้าขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาทิ้ง เราก็จะเอาแต่ดอกเห็ด เนี่ยมันมีขยะด้วย ถ้าดึงออกมาเป็นพุ่มๆมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมันจะติดไอ้ต้นสนมาด้วย แต่ยาย <laughs> ยายยายไม่ทำคลิปดีใจหรอกนะคะ เพราะมันเห็นจนชินแล้ว เห็ด ที่นี่ค่ะ เห็ดตาตีเห็ดอะไรอย่างเงี้ย มันเห็นจนชินแล้ว เราก็ไม่รู้จะขึ้นใจไปทำไม ไม่ใช่ถ้าเราคนกินเห็ดก็โอเคอยู่ เห็นแล้วก็ดีใจใช่ไหมคะ แต่เห็ดไอ้เนี่ยยายกินได้อยู่ เอาไปผัดกะเพรา ตากแห้งนะคะ เวลาจะเราจะ เวลาเราจะใช้เราก็เอามานั่นเอามาแช่น้ำ เอามาแช่น้ำแล้วก็ เอามาทำกินได้นะคะ เอามาทำกินได้ มันไม่มีรากใหญ่อะค่ะ มันจะมีแต่รากเล็กๆเล็กๆอย่างนี้ วันนี้ยายก็ได้หลายเห็ดอยู่ มีเห็ดฟางด้วยเห็ดฟางนั่นยายจะเอาไปทำ ยายจะเอาไปทำแหนม ทำแหนมก็อร่อยนะคะ เนี่ยมันก็ขึ้นหลงเหลืออยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ยายได้เป็นเต็มตู้เลยยายยังไม่รู้จะทำไงเลย เนี่ย เออไม่เอา อันนี้มันก็กินได้อยู่ค่ะสามดาวนะคะ ยายขี้เกียจเอา ยายขี้เกียจเอา มันเต็มตู้แล้ว เต็มห้องฟิตแล้ว เต็มห้องฟิตแล้ว ยายก็จะเอาแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ไปเลือกเอาอีกทีหนึ่ง ไปตัดขาเอาอีกทีหนึ่งยายตัด ตอนนี้ตัดไม่ไหว เพราะเวลามันเร่งรีบขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่อะไรอ่ะ กลัวน้องเขาจะกัดไงแล้วก็เอาไปตัดที่บ้านเราได้ไม่เป็นไรนั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่ทั้งวันทั้งวันเนาะ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวยายจะมาอีก ถ้าฝนไม่ตกยายจะมาอีก ยายอยากไปตรงที่ยายเคยไปอ่ะ เนี่ยมันดอกมันไม่ใหญ่ดอกมันอ่อนนะคะเนี่ยดอกมันอ่อนนะคะ มีแต่อ่อนๆทั้งนั้นอ่ะ ตรงเขาที่เก็บ ดอกใหญ่ๆใหญ่ๆนั่นน่ะมัน มันบางครั้งมันก็แก่นะคะแต่อย่างว่าเขาเอาไปขายใช่ไหมคะเขาก็ต้องการเอาแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ยายเอาไปกินเองก็ไม่ต้องดอกใหญ่หรอก อืม ไม่ต้องดอกใหญ่ เริ่มหนักแล้วนะคะ ยายไม่เก็บเอานะคะ เอามือเก็บเอาก็ได้ ไม่ต้องเอา มันให้เสียเวลาแล้วค่ะ เนี่ยถ่ายให้ดูนะคะเนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยค่ะ ถ่ายให้ดู ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ยายเดินไปยายเจอดอกใหญ่ยายก็เก็บนะคะ เนี่ยดอกเล็กๆนี้ยังไม่เก็บค่ะ